ไอ้หาจังหวะมันลงมาปุ๊บเลย
ต้องลงทีลงลึกเลยนี่
เดี๋ยวกูนั่งได้ปะวะ
รู้ว่ามันกันแล้ว
เอ้ยโอ้ เฮ้ยเอาเว้ย
สวยสวยสวย
เอาเว้ยเอาเว้ยเบาๆเว้ย
ใครยิงวะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย
มงมงมง
จอ ไอ้จอโค สวยเว้ยสวยเว้ยเดี๋ยวบอลเข้าบอลนี้ไปลงไหม
เฮ้ย ปองไปเลยเออเหี้ยของก็ลึกเลย
เออครับได้แบบ
เออลูกเมื่อกี้สวยมาก
เออสวยครับ
เฮ้ยเติ้ลเล่นไป เติ้ลไปได้เว้ย เอาเว้ย
เสื้อขาวได้บอลครับเสื้อขาว
โจ๊ก
แต่แบบตรงเหนื่อยไว้
โจ๊กเหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้ว แม็กไอ้เหี้ยมันหลุดเดี่ยวแล้ว ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร
สวยสวยสวย
อีกลูกนึงเดี๋ยวมันเขาล้อเปลี่ยนมา
เปลี่ยนที่กันแหละไม่ใช่
โอ
เฮ้ย้สัตว์เกือบ
ย เป็นไงเติ้ลเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ก็กล้องก็รับไม่ได้อะ น้ำมาด้วยเนี่ย
เออ
มันต้องทำลงต้องไล่
กูบอลกูไล่บอลเยอะ
ไปบอลได้นี่ยิงเลยนะ
แบบมันเทียบหน้าเลย แบบกูยิงแม่งแบบนี้เลยอ่ะแบบปุ้ง
แน่นอนแน่นอน
กูยิงแม่งแบบนี้
หนูโตอะไรอย่างเงี้ย
เออเหี้ยตกแตก ด่าตัวเองเลย
เอาเว้ย เฮ้ย สวยตก
อุ้ย ยัดเป็ด
เดียวเว้ย
ค่อยๆเข้าแล้วเลย
ลงเมื่อไหร่นะ
กูตามบอลไม่ทันเลย
เล่นกันเร็วอยู่เมื่อกี้
กูละตามบอลไม่ทันเลย
ไปเว้ย จกจก
กูเลยไทยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเกือบแล้วดีนะ
ไอ้เครียดต้องเคลียร์กันก่อนไม่ตัดตาเลย
โคตรหายเหี้ย เฮ้ย เปลี่ยนตัวได้ป่ะไม่ไหวแล้วไหวเต้น
รอให้มัน ทำแต้มเราอะ
เติ้ล
เฮ้ย เต็มช็อตครับกล้องปัดเข้าโกครับผม
มันทำรับดีแล้วกล้องเมื่อกี้ ทำให้ ลูกมันแรงเฮีย
เล่นตอนไอ้เติ้ลเผลอด้วย
เมื่อกี้เติ้ลเผลอไป
เอามาไป
เฮ้ยเฮียเล่นเร็วแล้วอะ เฮียกดดันนะเฮีย
กดดันเนี่ย
มันไล่ด้วยมันไล่
น้ำเงินได้บอลครับ
ได้
ทีมชาติไทยได้บอล
ทีมชาติไทย
ทีมชาติไทย
แสดงว่าสีขาวไม่ได้ไทยเหรอวะเนี่ย
โอ้โห ยิงอย่างนั้นอย่างเปิดเลยยิง
ต่อไป
ยิงกะซ้ายไง ทำไอ้เชี่ยจกหม่งนี่มึนนะนี่มึนนะเมื่อกี้ เรียบร้อย
ส่งให้แม่งมงแต่ละลูกเนี่ยมงเสร็จน็อก
หม่งเสร็จเป็นตัวเลยหนึ่งลงเลยสัตว์
มงเสร็จเต็มตัวส่งโรงพยาบาลเลยไหมมงเสร็จอะ
เยี่ยแม็กโดนมาแล้วทีหนึ่ง
คอเคล็ดกลับบ้านไปคอเคล็ด
ดีนะไม่โดนเต็ม
เฮ้ยเสมอยังดีวะ
เฮ้ย การอย่าบังนะ
ตรงเส้น แล้วตรงเส้น
โอ้โหมันติดเลย
เฮ้ยยิงที่มันชิงสวยว่ะ
ซ้ายไม่ได้เนี่ย
โอ้
เฮ้ย เสมอยังดีไอ้เหี้ยเอาไปก่อนไอ้เหี้ย
โจ๊กโจ๊กใจเย็นโจ๊ก
ซ้ายซ้าย โอ้
กล้องมันเปลี่ยนเสื้อคนเร็วเลยเนี่ย เอ้ย ไอ้แม็กเกือบเตะหน้าไอ้กล้องแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยอย่าปล่อยรอดอย่างนั้นดิ
แม่บอกถ้าไม่เตะเป็นนักร้องนะเตะแล้วเขาหน้าเมื่อกี้
เดี๋ยวเสียงไม่ดี ก่อน เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครไม่มี
เติ้ลหลังไอ้เติ้ลล้มสองรอบแล้ว
เติ้ลเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย
ยืนยังเซ <laughs> ยืนยังเซชื่อทีม
โอ้ยเฮียแล้วมีคนซ้ำ
3-3ก็ยังดีนะไอ้เหี้ยนะ
เออเสมอก็ยังดี
ไอ้เหี้ย
หลุดแล้วหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว
เฮ้ย ยังเซ
เอ้ยโจแม่งเอาจริงเว้ย
เอาเว้ยมานาวเยอะเว้ย กล้องยืนหลังไปไหนวะ
เปิดเลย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  เปิดเลยเปิดเลยเปิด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 
เฮ้ยเวลาแม่งเหลือน้อยแล้วว่ะ เดี๋ยว
กองหัวแตก
โอ้โห ไอ้เหี้ยก็เหมือนมึงลงเลยนะไอ้เหี้ยเอาหัวไปเลยไอ้เหี้ย
ต้องเอาตัวรับนะ
เฮ้ยเออ ไอ้กล้องแม่งสวยเมื่อกี้
กล้องยิงอย่างนี้อยู่แล้ว
ถ้าแรงกว่านี้นะ
โอ้โห เติ้ลสองไอ้สัตว์ ไป
เบอร์22กำลังขายังดีอยู่
เชี่ยแม็กมาแล้ว
อืม
ออก
เลี้ยงออกเหรอวะ เลี้ยงเร็วจัดเร็วจัด เฮ้ยเสมอเว้ยเสมอเว้ย
ผมเห็น
โอ้ยเหี้ย ต้องเอาโฟกัสอะ
ไอ้
โฟกัสต้องเป๊ะอะ
โล่งอ่ะไอ้กองโล่งอ่ะซัดเลยส่งอะ
ผมไม่เห็น
โกแม่งหนึบเลย
โกแม่งเจ็ดแม่
โอ้ไม่หนึบหรอกเนี่ยดูดี
ไอ้กองหลังมันดีด้วย
นะ ปวดเลย ยังไงก็ เราแม่งเราเป็นต่ออยู่นะเราเป็นรองอยู่อะ
ไอ้เสียเวลาไหม เออเออเออ
เอาเลย
กล้องนะเอาแม่นๆดิกล้อง เอาแม่นๆดิ
เดี๋ยวต้องกินของยากข้าวเลย
เอาเฮียเวลาเริ่มน้อยแล้วว่ะเฮียตอนนี้กูเซ็งเลยอะ เสมอนี่มีต่อเวลาวะ
ไม่เห็นมัน
เฮ้ย
ดูนะทุกอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เฮียแล้ว เอาไปไป
เฮ้ย
ไปดิ
โอ้ย
เต้น
อะไร
ไหวนะ
อะไรวะ อะไรวะ
เต้น
เต้นเต้น
ไหว
ไหวปะไหวปะ ยี่หนึ่งเต้นไม่น่าดูถ้ามันเต้นไม่ดูดยา
มันตี
ได้ไม่ได้ซัดไปก่อนอ่ะเผื่อเข้า ไอ้แมทแม่งวิ่งไอ้แมทแรงแรงดีไหมนะ
แรงวิ่งเยอะ
แรงแม่งยังเหลือเฟืออยู่เลย ครึ่งสองแม่งยังแรงดีอยู่เลย
แต่เมื่อกี้แม่งน่าเข้านะหลุดงั้นอ่ะ ต่อบอลเข้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปคอมหัวน้องเลย เฮ้ย
แม่งคนดวงเลยเฮ้ยแม่งคนดวงเลยสัส ตั้นหัว
เฮ้ยเอ้ย
เอาเว้ย
ไอ้
สามลูกแล้ว ลูกแล้ว สามแล้วนะจงนะ
โจ๊ก
จับมือเล่นบอลเลย
นั่งไม่ได้
ยิงไม่ได้ก็จับโยนเอากูไปเลย
โอ้ เฮ้ย เริ่มบุกคนหนักอ่ะ
เฮ้ยเป็น
ไอ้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 
รวมแล้ว
เว้ย
รวมเลยนะ
เว้ยเว้ยมาดิ ไปเลยเลยเลย
เบอร์ไม่ได้ดิ
เอาเลยอย่าปล่อยหน้าประตู
ไปหายใจคอไหนอ่ะ
ตื่นเต้นกับแม่งจริงเลยใช่
ไอ้ ไอ้ไอ้
เฮ้ยตื่น
ช้านิดเดียวอ่ะ แม่ โจ๊กไอ้ลูกไอ้โจ๊กอ่ะ ยิงแม่งไอ้เหี้ย เว้ย โอ้ เอาให้หนึบเลยหนังกู เดี๋ยวไหววะ
ขอคำหนึ่งเหรอ
หนึ่งไอสัตว์ไหวไหมเนี่ย ลงสนามมึงจับบอลไม่อยู่เลย
ส่งต่
เอาเว้ยลุ้นไหม
เฮ้ย เอาเข้าเลย
หนึ่ง มือที่ยังออกฉันลุ้นเลย
เฮ้ยเอาหนึ่งออกมาไอ้กล้องเข้าไป
เอ้า
ทัน
เร็วเร็วเร็วดูไว้
ระวัง
เออ เออ
โอ้
ไอ้จอกว่างไม่ส่งวะ ลงดีกล้องลงดิเดี๋ยวตัวออกก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ลูก
มันจะหมดแล้วล่ะ
ไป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 
เอา
มึงฟังไอ้
กูละหา
อะไรวะ
เอ้ย
เอ้ยเฮ้ย
ออกไปออกไปลงบอล
เออ ไอ้
ร้อนยังวะ
ร้อนนะร้อนนะ
เฮ้ยนอกสนามเนี่ยสัตว์
ไม่สน
เล่นในสนามนะ
โจ๊กโจ๊ก
หามัน
ไปไป กันได้เว้ย
โอ้
ไม่ต้องดูแล้ว สัตว์
ใจ
เออ
ต้องลงเลยนะต้อง
โอ้ย
ไปก่อนไง
เอาดิเอาดิ
อย่างเงี้ยมันเสียว
เดินออกมากูเล่นเอง
เร็วเร็ว
ไอ้หนึ่ง
เดี๋ยวออกมาดิ
ไม่ออก
อุ้ย กำลังตึงเกียร์
ใจร้อน
ไอ้กล้องวิ่งใส่นี่ ที่หนึ่งไม่ออก
หนึ่งเร็ว
มา
แม่งช้าแม่งช้า
น้ำเงินได้บอล
เฮ้ย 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 มันต้องอย่างนี้ดิ
เฮ้ยปิดหลัง
ทำไมมันหมดเวลาสักทีวะ
เฮ้ยมึงตะโกนทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์กูงงมากเลย ไอ้เหี้ยเหมือนเล่นอย่างคู่ชิง เชียร์อย่างคู่ชิง จริงๆไม่ใช่20 นาที
อันนี้ชิงเหมือนกันเว้ย ชิงหนีที่โหล
เชื่อแม่งผูกมันเสร็จ
ยิง
เอ้ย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 
มุม ไอ้มุมเว้ย เฮ้ยน้ำแม่งสวย
เอ้ยเอ้ย
เฮีย เฮ้ย มึงไม่ยิงซ้ายกูยิงขวา
แม่งบังคับบอลมาไม่ได้ทีกูเห็นไป
โดนด้านหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
โกเบี้ยวเลย ตั้งเตะเลยตั้งเตะเลยใช่ไหมตั้งเตะเลย
เหตุการณ์มันไวมาก
หัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อี
ความหวังริบหรี่ความหวังริบหรี่
เราแพ้ ได้ไงวะ ผมไปโอ้ย
ความหวังริบหรี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยกล้องแต่บอลห่างว่ะ
เรื่องนั้นแม่ง เริ่มฟอร์ม ไปแล้วเฮียเล่นให้จบดิ เล่นให้จบเล่นให้จบ
หนึ่ง
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง เล่นให้จบเล่นให้จบค่อยๆเล่น 4-4ก็ยังดี
ไอ้เหี้ยไม่มองไอ้โจ๊กเลย
ไม่มองนี่เฮียนั่นอยู่
สูตรอะไรที่สูตรนะ
เฮ้ย
เย็นแล้วเสียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้
ตำน้อยตำ แม่งโยนแล้ว
เดี๋ยวอะไร
เฮ้ยใจเย็นทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
กล้องจะเข้า
เฮ้ย เฮ้ยซ้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เลิกเล่น
โอ้ยบอลจะออกจะขาย
เลิกเล่นเลยสัส ต่อจากนี้ก็เล่นเฮฮาแล้ว
เชย โอ้ย โจ๊กเอาฮาโจ๊กเอาแมตช์นี้โจ๊กเอาฮาเว้ย ไอ้เชย
ไม่ยอม เอาเว้ยระหว่างเรื่องตีแล้วตอนนี้ ก่อเวลาหน่อย
ช่วยไอ้บอยช่วยเนี่ยทำเวลาให้เยอะ
นานเลยตอนนี้
กำลังสนุกไงเกมมัน
ต่อเวลา
โจ๊กแบบแมตช์นี้แมตช์
อ้าว
โอ้ยส่งกลับสักไกลเลย
นักบอลกูหาย เชื่อว่า8 ลูก
บอยมึงบอยมึงบอย บอย มึงจะกดแล้ว โอ้ย